ครับ ขอสวัสดีแฟนเพจนะครับแฟนเพจไอ้ โอลิ chanel นะครับวันนี้วันนี้แกงมัสมั่นไก่นะครับอ่า โดย ครูบุญส่งนะครับ เป็นพ่อครัวนะครับ แล้วก็มีมีนักเรียนเป็นลูกมือนะครับกำลังปอก กำลังปอกมันฝรั่งนะครับ นี่แกงใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อมีไก่มีลูกชิ้นแล้วก็มีมันอลูนะครับ
หนอมันอลู
ที่สำคัญก็คือพริกแกงครับพริกแกงต้องมีครับ
พริกแกง คือหลักๆครับเนาะ
ครับ
โอ้มัสมั่นไก่วันนี้นะครับเด็กเด็กคงได้กินนะครับ นี่เราเราจะบุกห้องครัวนะครับอ่าของเด็กๆทุกโรงเรียนนะครับอ่าที่เราไปหานะครับ ครับวันนี้ ครับนี่ก็ไก่นะครับ นะช่วงนี้หมูกินไม่ได้หมูเป็นโรคนะกินไก่ไปก่อนนะครับ กินไก่ไปก่อนแต่ถ้ามีหมูไม่เป็นโรคก็กินหมูนะครับ <laughs> ตายไปแล้วไอ้ยกหมู่บ้านนะครับที่ บ้านกอเซโลนะครับหมูตายนะครับ
บุญเรือก็หมดแล้วครับพ่อครับ
บุญเลยตัวนี้ก็หมดแล้วเนาะ เหลือแต่ไก่นะครับดังนั้นช่วงนี้เราลงให้กินไก่แทนหมูไปก่อนนะครับ ช่วงที่โรคระบาด นะครับ มัสมั่นครับ เตาเตาก็เป็นเตาพื้นๆนะครับเตา ไอ้ฟืนนะครับเตาฟืน พ่อครัวของเรามีหลายคนนะครับเด็กๆก็มาช่วยกันทำทุกเช้านะครับ ทุกเช้า ช่วยกันทำกับข้าวแล้วก็ มาแต่เช้าเลยนะครับเพราะเวรอาหารกลางวันใช่ไหมครับเนี่ย มาจากในหมู่บ้านนะครับ มาช่วยกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแก๊สใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไอ้ บนดอยนะครับการขนส่งการบรรทุกของมาก็ลำบากนะครับ ลำบากนะครับเอาเอามาด้วยก็เดี๋ยวมันสะเทือนนะครับก็ไอเป็นอันตรายนะครับ นะ ใช้ฟืนเนี่ยไอ ประหยัดพลังงานธรรมชาติที่สุดนะครับนะ
เลือดคนหนึ่งได้
ของหวานมีของหวานด้วยใช่ไหมวันนี้
ครับของหวานของแคลงฟักทองครับ
อะไรครับของหวานนี่อะไร อ๋อแกงฟักทอง
ครับของแคลงฟักทอง
ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ ด้วยนะครับ เพจ โรงเรียนบ้านบุญเลอและ เพจกนหลี chanel นะครับ